สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code7 นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened กันอีกเช่นเคยนะครับ จากคลิปเมื่อวานนะครับผมก็ได้ทำการเปิดวงล้อไปแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยก็ได้ชุดมาแล้วครับ แต่ยังขาดอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ ไม้กวาดนะครับที่ผมยังอยากได้อยู่นะครับ <laughs> ซึ่งผมก็ได้ไปทำการฟาร์มเพชรมาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะมาทำการซื้อกุญแจนะครับ10 ดอกนะครับ นี่ผมก็ได้ไป เก็บกุญแจมาแล้วเพิ่มแล้วนะครับ ก็มีอยู่7ดอกนะครับ แล้วก็จะซื้อตรงนี้อีกนะครับ10ดอกนะครับ ก็คือใช้ เพชรชมพูนะครับ กับเพชรส้มนะครับ ใช้ไปเลยนะครับ ผมจะไม่เก็บไว้นะ เพราะว่า ผมจะเอาไม้กวาดนะครับ กดไปเลยครับ นี่กดไปเลย10ดอกนะครับ มันจะตกอยู่ที่ดอกละ6เท่าไหร่168 บาทนะ ตอนนี้เรามี17ดอกนะครับ ในการกดกาชานะครับ17ดอกเนี่ย กดได้ประมาณ5ครั้งนะ ถ้ากดทีละ3ครั้งนะครับ มา เดี๋ยวเราไปหาที่ดีๆในการกดดีกว่าครับ ตรงนี้คนมันเยอะครับ เดี๋ยวดวงเราหายหมดนะครับ เดี๋ยวโดนดูดดวงหมดครับ เพราะว่าเมื่อตอนกลางวันนี่คือแบบ ช่วงเปิดเซิร์ฟเนาะ คนก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยแบบ อาจจะยังมีดวงอยู่ครับ นี่ครับ เอาตรงนี้เลยครับ โล่งๆครับ บ้านใครก็ไม่รู้นะครับ มา กดเลยดีกว่านะครับผม กดได้5ครั้งนะ ขอหน่อยแล้วกันนะครับ5ครั้งนะครับ มา ไป กดแบบที่เผลอ ฮึบ โอ้โห โอเค ได้เงินนะ ไปต่อครับ ฮึบ ยังไง เฮ้ย ไม่ ไม้กระทะ โอ้โห ทำไมไม่เบรก โอ้โห ไม่ยอม ก็ไม่ยอมเบรกให้เราด้วยนะ เหลืออีก3ครั้งนะ เฮ้ย มันต้องมาแล้วนะครับ ไม้กวาดเรานะ ผมอยากได้ไม้กวาดนะครับ มันต้องมานะครับ ไม้กวาด โอ้โห เงินนะ ไม่เป็นไรครับ กดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ ไปต่อ ฮึบ ยังเหลืออีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย นก ได้นก ได้นก เฮ้ย ได้นก โอ้โห มาแล้ว นอน โอ้โห ไม่ได้ไม้กวาด แต่ได้นกแทนนะครับ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ก็ใช้ไปเลยนะครับ นก เราต้องใช้ของใหม่อยู่แล้วครับ ได้นกอีกแล้วนะ เรายังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ กดไปเลยดีกว่านะ ให้มันออกแบบ2อันไปเลยเนี่ย ผมขอดูอัตราการได้ก่อนนะครับว่า ไม้กวาดเนี่ย โอ้โห ไม้กวาดน้อยกว่าคาถาอีกนะ ผมอยากได้ไม้กวาดมากเลยนะครับ มา ฮึบ ยังไง ไม่ได้นะโอ้โหได้แต่กุญแจนะ โอเคครับ ก็เหลือ2อันนะผมจะเก็บให้มันได้3อันนะเพราะว่ามันมีโอกาสเยอะกว่านะครับ ที่มันจะออกรางวัลใหญ่เนาะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าเพชรผมเหลือเท่าไหร่วะเพชรผมเหลือเท่าไหร่เพชรผมเหลือ70ให้ตายเถอะ <laughs> เหลือถ้าเพชรเหลือ70อย่างนี้ก็น่าจะ หยุดไว้ <laughs> หยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับวงล้อนะครับเพราะเพชรผมไม่เหลือแล้วนะเดี๋ยวผมจะ ไปทำการแลกมาอีกอันหนึ่งนะเพราะว่ายังอยู่ในร้านไม้กวาด3อันนะครับ ไม้กวาด3อันเนี่ยผม ยังเหลืออยู่อีกดอกหนึ่งนะก็คือเดี๋ยวจะมาเปิดอีกทีหนึ่งนะครับหลังจาก ไปแลกไม้กวาด3อันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แหละ โอเคนะครับก็ เสียใจครับ <laughs> ที่เราไม่ได้ไม้กวาดเนาะเพราะว่า ก็อยากได้อะเนาะ นี่ก็ไม่มีอะไรให้แล้วนะครับแบบกุญแจเงินอะไรเงี้ยไม่มีแล้วนะครับ ก็ไม่มีแพ็คขายแบบแพ็คพิเศษขายแล้วนะเราก็ ต้องทำใจนะเราต้องเปิดสดเลยนะทีเนี้ย โอเคดูไอ้นี่ผมก่อนรายเดือนผมเติมรายเดือนไว้นะเหลืออีก13วัน ก็ได้ประมาณพันเพชรนะ วันนี้ก็ยังเหลือกาชาอีกหนึ่งอย่างนะครับก็ นี่ครับการ์ดครับ <laughs> โอเคผมขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะให้มันจบๆไปนะครับ80อันนะครับ ผมก็อยากอัพเลเวลไง อ่ะไปต่อ ทำไมไม่มีการ์ดโทรมาให้เราเลยการ์ดโทรอ่ะเราอยากได้การ์ดโทรมากเลยนะเห็นเขาเล่นสายโทรกันนี่คือแบบ หนักหน่วงมากแต่ละคน ทุบที 300-400 นะครับ โทเวลเมื่อวานก่อนผมเจอโทเวล18นะโหทุบที 300-400 รู้เรื่องนะครับ เลยอยากเล่นมั่งนะ เราอย่าไปฝืนครับเราเล่นตามเขาไปเลยดีกว่า โอเค อ่ะ6ดอกสุดท้ายใช่ไหมของกุญแจเงิน6ดอกสุดท้ายก็เปิดไปเลยครับอย่าไปเก็บไว้ครับ ปึ้ง ทีนี้ก็มาเปิดกุญแจทองบ้าง มา ขอการ์ดแบบตึงๆหน่อยนะครับสัก อุ้ย ม่วงมาเลย ข้ามครับ โอเคได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่หรือไม่ได้เลยนะ เปิดไปเลยครับ8ดอกเฮ้ยทองออกอยู่แล้วครับการันตี <laughs> โอ้ออกใบเดียวด้วยนะเหมือนแบบ เกลือนะครับเกลือค่อนข้างเกลือนะครับดูการ์ดที่เราจะได้ใช้หรือเปล่าโอ้โหนี่เกลือหนักเลยนะครับมันฟลอยผมไม่ได้ใช้นะครับ เอาไปทำอะไรดีครับมันฟลอย <laughs> มา3นะครับถ้าตาย1ก็หายหมดนะ มันฟลอย โอเคกดข้ามไปเลยครับ จบแล้วนะครับ ความเกลือของเรา อ่ะ มีเท่านี้แหละผมว่าวันนี้นะครับไม่มีอะไรแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูนี่ดีกว่าครับก็จะมีร้านเปิดใหม่นะครับสำหรับแพทนี้นะครับก็มีร้านนี่ครับเข้าไปเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่า ร้านนี้ทำอะไรได้นะเหมือนจะมีของให้แลกนะครับโอเคเดี๋ยวขอคุยกับมาดามพุดดิ้ง อ่ะ ว่าของเนี่ยมันคืออะไรนะ เนี่ยผมอยากรู้มากเลยว่ามันคืออะไร เอา สปอยเหรอครับหรือว่าไง <laughs> เดี๋ยวผมขอแลกมา1อันแล้วกันนะครับผมอยากได้รูปนี้นะครับรูปของอาบิเกลนะก็ลองแลกมาดูนะครับว่ามันทำอะไรได้ ปึ๊บทำอะไรได้อ๋อ ลองไปพื้นที่ผู้วิเศษน่าจะเอาไปติดที่บ้านปะ อ่ะไหนดูสิ อ่ะไหนสมุดเรา นี่ไงอ๋ออยู่ตรงนี้นะครับก็เป็น ภาพคอลเลกชันสวยๆนะไม่มีอะไรมาก <laughs> นี่ผมซื้อให้ดูแล้วนะเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับก็น่าจะเป็นที่โหลดฉากหรือเปล่า เวลาเราโหลดฉากอะไรเงี้ยแต่มันก็มีอยู่แล้วปะ เนี่ย นี่นะ นี่ผมกดมาแล้วนี่หว่าหมดเลยนี่หว่า ก็ ประมาณนี้แหละผมว่าเนี่ย รูปนี้ เป็นรูปที่อาบิเกลเขาแอบตามเรานะ แบบแอบชอบเราอะไรเงี้ย <laughs> โอเค ผมก็ได้นกฮูกใหม่มานี่ว่าเราเปลี่ยนก่อนนกฮูกตัวนี้ไปเปลี่ยน ครับเปลี่ยน เอาน้องมาอุ้ยน้องตัวเล็กจังเลย น้องตัวเล็กนะเนี่ย ผมไปอีกห้องหนึ่งดีกว่า นะครับห้องนี้ก็จะรกๆหน่อยครับ นกฮูกตัวไหนอยู่ได้บ้าง ให้น้องอยู่ต้นนี้ดีกว่า แล้วก็ไอ้ตัวเล็กก็ไปอยู่ข้างนอก <laughs> แต่ทำไมในนี้มันสว่างกว่าข้างนอกวะฮะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ข้างนอกดูไม่ค่อยสว่างนะครับ หรือว่า โอ้โห ผมยังขยายห้องไม่เต็มที่สินะ เรามา อันนี้คือตะเกียงเหรอ อุ้ยมีมังกรบินมาด้วย โอ้โห เอาเรื่องนะครับ แขวนตะเกียงไว้ได้ไหม ตะเกียงลอยได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในโลกเวทมนต์ครับ โอเค ออก ก็เนี่ยครับ ร้านมาดามพุดดิ้งนะครับ ก็มาแลก คอลเลกชันไว้ได้ครับ เป็นรูปภาพอะไรพวกนี้นะ ถ้าใครอยากแลกก็แลกเลยครับ แต่ผมแลกให้ดูไปแล้วครับ <laughs> 1,000รู้เรื่องนะครับ มาแลกเฟอร์นิเจอร์ดีกว่านะครับ น่าจะมีประโยชน์มากกว่า ไปครับ ออก ไปอีกร้านหนึ่งดีกว่านะครับ จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่ เปิดในกิจกรรมนี้เหมือนกันนะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย นี่ครับ ก็เป็นร้านนี้ครับ ร้านของเล่นปะใช่ไหม หรือว่าอะไร ร้านขายของตลกซองโก้นะ
Welcome to Zongo.
คุยกับซีวีนะครับ ก็
Huh? Dongbo.
จะมี quest รองนะครับ ในการปลดร้านต่างๆอยู่นะ ผมได้ทำไปแล้วแหละ อุ้ยนี่ใช้เพชรเติมเลยเหรอ อุ้ยนี่ใช้เพชรม่วง200เลยอะ โอเค อันนี้ก็ไม่รู้อะไรนะ เดี๋ยวผมจะมาลองซื้อไปใช้ดูนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ ยังไม่มีพวงฮอลลี่นะ พวงดอกไม้ฮอลลี่ผมหมดแล้ว ก็ รอก่อนครับ <laughs> รอพรุ่งนี้ครับ หลังจากที่ไปแลกกุญแจมาเรียบร้อยแล้วนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ มาเปิดกาชาต่อจากเมื่อวานครับ จากคลิปที่แล้วนะ ให้มันจบๆไปนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ผมน่าจะไปลงแรงต่อนะครับ เพื่อความโหดของชุดของเรานะ โอ้โห คนใส่เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าชุดนี้ออกง่ายเนาะ ไม่เหมือนชุดพวก ต้นคริสต์มาสอะไรพวกนี้ที่เราไปเปิดมานะ เดี๋ยวถ้าเป็นชุดพวกนี้นะครับ ก็จะออกค่อนข้างยากนะครับ ไอชุดพวกนี้ยากมากครับ โดนไปหลายบาทอยู่นะเนี่ย ผมว่า ชุดนี้ถ้าใครแบบอยากเปิดหาอะไรง่ายๆนะ แนะนำเลยครับ ตู้รูเล็ตนะครับ ตู้ใหม่นะครับ ที่ อยู่ในกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครอยากเปิดหานะครับ ก็เปิดเลยครับ ได้แน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ได้แน่นอนครับ ขอแค่คุณเชื่อมั่นนะ ว่ามันต้องออกนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เดี๋ยวขอพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ หากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะครับ มีคำแนะนำอะไรนะครับ หรืออยากพูดคุยอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ